กลับมาสืบหาเชฟตัวจริงกันต่อ เรายังอยู่กับช่วงหลักฐานเท็จ ช่วงนี้ถึงคิวของเชฟกันและเชฟกุ้ง ที่จะต้องมางัดหลักฐานเพื่อสร้างความมั่นใจให้เรานักชิม เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ครับผมกัน หลักฐานของกันคือ
เป็นเกมครับ
เสียงเขา ไอ้บ้า
นึกว่าข้าวสวย
เป็นเป็นเกมครับจะให้ลูกค้าเล่นเกมในเพจกันครับแล้วก็คือถ้าใครชนะก็คือเราจะมีเมนูที่ร้านให้มามามารับฟรีมาแบบเหมือนเสริมเป็น
หนึ่งเมนูอย่างนี้
ใช่ครับ
หรอ
เกมแบบเล่นยุ่ง
เล่นเล่นง่ายๆครับทายเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้พี่ๆเล่นครับ
มามามา
อ่ะอันนี้เริ่มจากรูปแรกครับผมอยากให้ลูกค้าทุกท่านแบบว่าลองทายดูครับว่ารูปอะไร
เห็ดครับเห็ด
เห็ด
เห็ดเหรอครับ
เห็ด
คิดว่า
เฮ้ยบรอกโคลีเหรอ
โกงเว้ย
ของจริงมันต้องถูกค่ะ
เราอยากอยากเห็นความ ไม่รู้
เป็นทับแบบนี้ใจเถอะ
ไม่รู้เว้ย
เออ
ฟักทอง
อีกอันหนึ่งครับ
ฟักทอง
โอ้ถ้าตอบฟักทองไม่ถูกหรอกเชื่อผม
ใช่เอาเหรอ
ลองคิดแบบลึกๆ
มังคุดมังคุด
พริกหยวก โอ้ย
เขือเปราะไหม
เขือเปราะ
มะเขือเปราะ
เพิ่มกล้าม
มะเขือเปราะมันกลมๆมันไม่ใช่คุณผ่าแบบนี้เออ
มะเขือเปราะ
ไม่แล้วร้านไม่เอาไม่ได้อาหารฟรี
ให้กินฟรีให้กินฟรี
ไม่อยากลดราคาอะไรกับเลย ไปลดให้ครอบครัวเลยคนเดียวเลยไป
เชิญครับรูปต่อไป
แครอท
ไม่ใช่แครอทหรอ
มะละกอตอบอย่างนี้เลย
หัวไชเท้า
มะม่วงมะม่วง
หัวปลี
หัวไช
ข้าวโพด
เหลืองเหลืองใบใบใบเหลือง
เหลืองเหลืองมะม่วง
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดเหรอเออมันอ่า แล้วทำให้เป็นทรงแครอทเนาะ
ต้องดีไหมต้องดีใจไหมที่
มาเวชี
ต้องเอาแป้งไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือไง
ตอนนี้เริ่มโมโหแล้ว เริ่มโมโหแล้วว่าทำมาเพื่ออะไรก่อน
แต่ลูกค้าบางคนเขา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 ถอดทายถูกนะฮะ
เหรอ
ใช่ครับ
ตรรกะความผิดต้องผิดอ่ะ
ลูกค้าเหรอ
แต่เมื่อกี้หนูทายถูกนะ
ข้าวโพดเธอทายข้าวโพดถูกนะ
ถูก
ตรรกะหนูผิดเหรอเนี่ย
อ่ะไม่รู้อ่ะกันถ้าเชฟจริง หลักฐานจริงเชฟปลอมหลักฐานเท็จครับขอบคุณครับขอบคุณ พี่กุ้ง
พี่กุ้ง
หลักฐานของพี่กุ้งนะจ๊ะคืออะไร
เหลือแค่พี่กุ้งแล้วนะ
ความหวังนะ
หลักฐานที่ ไม่เหมือนใคร
แป๊บนึงนะคะ
เพิ่งใช้มาเดือน
เกมนั่นก็ไม่ได้เหมือนใครนะ
มันคือเกม ของพี่กุ้งจะเป็นไอ้นี่
อุ้ยมีโอ้ย
เอาไว้ขอบคุณลูกค้ากับเรียกลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้คือยังไงฮะ
ก็เปิด
อันนี้เสียงแม่เหรอคะ
ไอ้แบงค์เอาหมากลับด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเริ่มไม่เชื่อแม่แล้วตอนนี้
อะไรอ่ะ
ลูกหมายว่าลูกค้ากินเสร็จแล้วเราก็กดอันนี้เขาเหรอ
ใช่แต่อันนี้ผิดเอาผิดอันมาต้องเอาอันนี้
เอาดีๆแม่
ไหน
แป๊บนึงคอปลาไหลเท่าไหร่ คอปลาไหลเท่าไหร่แม่
หกร้อย
หกร้อยโอ้โห
ชั่วโมงครึ่ง
เอาเหรอ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ อันนี้อำเล่นชัวร์
เล่น
จริงๆคืออะไร
ผิดผิด
จริงๆ
จริงๆคืออันนี้
หิวกันใช่ไหมล่ะจ๊ะรอแป๊บนึง เดี๋ยวเจ๊จัดให้
อันนี้ ขอบคุณ เขากินเสร็จแล้ว
ขอบคุณที่ support ผู้หญิงคนนี้นะคะ
แต่มันเหมือนไม่ใช่เสียงแม่
support ผู้หญิงคนนี้นะคะ
ก็นี่มันโทรโข่งราคา
แม่ลองพูดแม่ลองพูดแบบไม่ต้องไม่ต้องเปิดนะ
ขอบคุณที่ support ผู้หญิงคนนี้นะคะ เหมือนไหมอ่ะ
อ๋อเหมือนอยู่แม่
ขอให้อ่านตอนตอนพูด
อืม
นั่งไม่ดีแบบ เชื่อยังไง
ใช่เหรอ
เฉลยออกมานะเจ๊คือต้นกำเนิดของโทรโข่ง ที่เกิดเอามาใช้ในประเทศไทยแล้วเราก็มาทำเป็นอันเล็กๆเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
อ้าวไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่ นะครับผม งั้นเชฟจริงหลักฐานจริงเชฟปลอมหลักฐานเท็จครับ
มาหลักฐานของเชฟแต่ละคนยากที่จะน่าเชื่อถือมากๆทำเอานักชิมงงกันไปหมดไม่รู้เลยว่าอะไรคือเรื่องจริงหรืออะไรคือการแกล้งเนียนหนักใจแทนเหล่านักชิมจริงๆต่อไปเรามาลุ้นกันว่าจะมีใครเปลี่ยนโต๊ะหรือไม่ไปชมครับ
เอาละครับ
มีใครอยากจะมาหา
หรือ
ลังเล
ว่าดิมอยากจะไปไหม ไม่รู้นะครับ
ค่ะ
โต๊ะที่ท่านนั่งอยากนั่งจองโต๊ะเดิมหรือเปลี่ยนโต๊ะจองถ้าพร้อมแล้วสิบวินาที จองโต๊ะครับ เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา เฮ้ย เฮ้ยไม่มีใครเปลี่ยน
อยากเปลี่ยนกันไปไม่ได้
อยากไปโต๊ะไหน
ตัวนู้น
โต๊ะแบงค์เหรอ
อยากไปตัวนู้น ไม่ผมรู้สึกว่า เบอร์หนึ่งเนี่ยคุณแบงค์เนี่ยน่าจะแบบว่า success ในเพจหรือว่าใน TikTok ในออนไลน์มาแล้วถึงเวลาแล้วที่แบบว่าจะต้องแบบว่าเออมาเปิดให้ให้แบบสมมติมามาเจอน้องข้าวสวยข้าวเจ้าข้าวคั่วแล้วก็มาทานอาหารที่เขาทำด้วยแต่ไม่มีใครลุกให้
ใจอยากไปโต๊ะนี้แต่โต๊ะนี้เขาไม่ลุกเลยแสดงว่ามั่นใจ
ไม่
ไม่เลยครับไม่ไม่
ไม่ลุก
ค่ะ
ไม่เหลืออะไรให้มั่นใจ
ไม่มั่นใจ ไม่ไม่มั่นใจมันเลยค่ะแต่ว่า
บอกเลย
พอเล่นเกมกัน นะ เหมือนเดิมมาเล่นหมาตรงนี้ก็ได้
คือมันทำให้การเชื่อมั่นของเราลดลงไปเลย
มันแปลกอ่ะ
โอ้เอาแป๊บนึงมันแปลกแล้วหันมามองหน้าฉัน
ไม่
อันนั้นเขาจะไม่พูดว่ามันแปลกเขาจะพูดว่า
แปลก
มัน เกมมันน่าจะมีเกมอื่นให้เล่นอ่ะ
เออ
พอเราโขงแม่ก็
หอนมาปุ๊บ
คิดว่ามันยังดีที่สุดในสามโต๊ะ
ไม่เอาไม่ได้ดี
มาสองหนุ่ม
ครับ
จำมั่นใจไหม
ไม่ค่อยแล้วตอนแรกพอเจอหมาหอนไปก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงแต่อาจจะอาจจะเป็นกิมมิกก็ได้แบบว่าแม่อยากลองแบบทำอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเป็นไวรัลมากขึ้นอะไร
ไม่จริงแล้วคุณอยากไปโต๊ะไหน
จริงๆเหรอจริงๆผมอยากไปโต๊ะพี่ดิมนะ
เอามาดิ
ไม่ไป
แต่ผมเจอข้าวโพดไปเมื่อกี้ก็คือแบบว่าไม่ไปดีกว่า
ไต้ฝุ่น
ก็จริงๆเห็นผมว่ามันเขาอาจจะตั้งใจมาปั่นให้รู้สึกว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยซึ่งผมก็คิดว่าไม่ใช่นั่นแหละแต่ว่า แต่ว่า
ไม่ได้นะ
มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็แต่ก่อนลุกอ่ะกระดุมผมมันเกี่ยวนี่ไง
อ๋อมันโอ้แย่เลย
มันเหมือนมีอะไรมา
ลุกไม่ได้
มันล้างไว้ ผมก็เลยว่าเฮ้ยกระดุมมันอาจจะบอกอะไรบางอย่าง
คนเราเนี่ยเวลามันถึง การต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างมันมั่วเลยนะชีวิตนะ มันแบบอาศัยโชคชะตาอาศัยแบบเฮ้ย
เก้าอี้ผม
เสียงทาย
เก้าอี้ผมเป็นร้อนหายตอนนี้ อยากให้เปลี่ยนมากกัน
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่ารอบนี้เหล่านักชิมของเราไม่มีเปลี่ยนโต๊ะเลยถึงจะไม่มั่นใจกับโต๊ะที่ตัวเองนั่งแต่ก็เลือกที่จะไม่ลุกไปไหนเป็นอะไรที่แปลกมากๆแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจไปครับเพราะยังต้องมาลุ้นกันต่อกับช่วงนี้
กลับมาจองโต๊ะกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับและในช่วงนี้คือช่วงตามสั่งนะครับเชฟแต่ละคนจะทำเมนูตามสั่งนะครับวันนี้เราสั่งให้ทำเมนูอะไรก็ได้เกี่ยวกับปลาสลด
สลิด
สลิดนะครับ เราจะทำเมนูอะไรครับเชฟตามสั่ง
วันนี้ผมจะทำเมนูซูชิปลาสลิดบวกน้ำยำมะม่วงครับ
เฮ้ย ฟังดูดี
ไหน โอ้ย น่าสนใจอ่ะ เออไม่ไปไม่ไปโต๊ะอื่นแล้วแหละ แป๊บนึงนะน่ากินกว่าเมนูขายในร้านนะ
จริง
แล้วจะทำอะไรเชฟ
โชว์ทำซูชิปลาสลิดครับผม
อ๋อเหรอโอเคโอเคคุณทั้งแกะปลาด้วยทั้งอะไรด้วยระวังเละเทะนะ
อืม อันดับแรกนะครับ
ไม่แกะปลาก่อนเหรอ
ไม่ครับผมจะปั้นอันนี้ไว้ก่อน
แล้วมันไม่ติดมือเหรอ
แล้วมันไม่ต้องมือแตะแตะน้ำก่อนสักนิดก่อนนะตามหลักอ่ะเหมือนปั้นให้หมาเลยตอนนี้ตัวป้าท่าทางอ่ะเออ
อันนี้เวลาหมาต้องกินยา
เออ
อันนี้คืออาหารเปียกที่ยัดยาเข้าไปแล้วก็ป้อน
อะไรครับผมจะอันดับแรกนะครับ
ครับผม
ครับเราจะใช้ใช้มีดเลาะนะครับถ้าเราไม่อยากใช้มีดเลาะเราก็ใช้จักรยานใช้รถใช้อะไรเลาะ
อ๋ออันนี้ผู้สาวขาเลาะ
อ่าหน้าตาดีอยู่
หมายถึงผมเหรอครับ
ปลาครับ
นี่นี่ครับแล้วแต่แล้วเราก็เอามาโปะไว้ตรงนี้ครับโอ้โอเคครับเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นหน้าตาซูชิ
ชิมเลยดีกว่า
เออไม่อยากชิมแล้วว่ามันหน้าตามันน่ากินมาก
ชิมเหอะ
โอ้โห วัตถุดิบหลักในช่วงตามสั่งของเราวันนี้ก็คือ ปลาสลิดซึ่งเชฟแบงค์ของเราได้นำมารังสรรค์เป็นเมนูซูชิปลาสลิดกับน้ำยำมะม่วง เป็นเมนูที่น่าสนใจและสร้างสรรค์จริง ๆ ถึงเทคนิคการทำจะดูแปลกๆไปบ้าง แต่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นแผนของเชฟก็ได้ เรามาดูกันว่ารสชาติของเมนูซูชิปลาสลิดกับน้ำยำมะม่วง ที่รังสรรค์จากวัตถุดิบโจทย์ปลาสลิดจะเป็นอย่างไร ไปชิมกันเลยครับ
ไม่ได้แหละถ้างั้นหนูไม่ได้แล้วแหละ หนูครึ่งเนาะ
อร่อยอ่ะเธอเมนูนี้สร้างสรรค์มากเลยนะ
ดีไหมครับ
มากๆอืม
ซูชิต้องกินอย่างนี้
ชิมสิ
สุดยอดนี่นะครับนี่แหละต้องกินใช้มือนี่จะเข้าถึงรสชาติอีสานมากขึ้นครับ
ไม่ต้องพูดเฮ้ยอร่อยนะผมว่าเก๋นะ
ใช่รสชาติแบบ
ดีอ่ะ
อะเชฟจริงทำเองเชฟปลอมทีมงานทำให้ครับเอาละครับเชฟนะครับหลักการเดียวกันก็คือปลาสลิดนะครับผมนะเชฟจะทำเมนูตามสั่งคือ
วันนี้ผมจะทำเมนูปลาสลิดฟูลิ้นจี่ครับยำปลาสลิดฟูลิ้นจี่
หรอ
ฟังแล้วดูน่าสนใจนะ
ครับ
เฮ้ยบ้าบอ
หน้าตาดีมาก
อันนี้เราจะใช้แบบความเปรี้ยวของลิ้นจี่ด้วยครับผม
คือตัวซอสลิ้นจี่อยู่ในซอส
ใช่
คือลิ้นจี่คือแทนที่จะเป็นมะม่วงก็เป็นลิ้นจี่
ใช่แล้วครับผม
น่าสนใจนะ
กลิ่นความหอมอะไร
ครับ
แต่เดี๋ยวคุณกำลังจะทำอะไรโชว์พวกเรา
เดี๋ยวเราจะทอดปลาสลิดฟูให้ให้ดู
เอาแล้วนี่คุณทำปลาสลิด
อันนี้ทำมาแล้วเพราะว่าอันนี้ผมเอาเอาปลาสลิดเนี่ยไปต้มมาก่อนให้ให้พอแบบว่าร่นเนื้อได้ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่ออันนี้ก่อนครับวอร์มน้ำมันก่อนเดี๋ยวจะทำการผสมนะครับเราจะเอาแป้งลงไปก่อน
แป้งอะไรคะ
อันนี้แป้งแป้งเด็กครับ แป้ง
กำลังเคิร์ฟเลย
แป้งทอด
หน้าตาดีอย่าตลกมากมันจะเป็นภัยรู้ไหม
อันนี้จะเป็น
ตดเดี๋ยว อันนี้อะไร
vegetable ครับ
อะไรนะ
น้ำมันพืช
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 เมนครับ
เยอะเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราเราต้องลงลงอยู่แล้วแล้วก็น้ำน้ำมันจะ
มันจะเสร็จอยู่แล้วครับมันฟูไง
ใช่ แล้วก็อันนี้
แม่รู้แล้ว
ใช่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 หรือเปล่าไม่เคยทำ
ใช่ครับแล้วเราก็จะต้องตีให้มันเข้ากันครับ
อ๋อเหรอ เฮ้ยดูถนัดทนี เฮ้ยดูถนัดทนีไอ้หนูเฮ้ยดูไม่ธรรมดาว่ะพอคุณจับอาหารน่ะ
ร้อยแรงหรือเปล่า
ร้อยครับผม
เรียนด้านนี้มาไหมเรียนด้านอาหารมาไหม
เรียน
เรียนด้านไหน
ก็จริงๆก็ฝึกทำกับคุณแม่นี่แหละครับก็ทำไปเรื่อยๆจนจนเรารู้สึกชิน
แล้วเขาทำให้ทีมงาน
ยังไม่ร้อน
อันนี้ยังยังไม่ร้อนครับต้อง warm
เช็คเช็ค
warm ยังไง warm ยังไง
อันแน่
ปกติเต้นอยู่วงไหนอะคะ
เดบิวต์เมื่อไหร่ครับ
ผมเต้นไม่เป็นครับผม
เออระหว่างที่น้องรอ เราชิมไหม
แหมแหมแหม วิธีการทำปลาสลิดฟูของเชฟกันดูจะชำนาญและมืออาชีพเอามากๆส่วนเมนูยำปลาสลิดฟูลิ้นจี่เป็นการสร้างสรรค์เมนูจากวัตถุดิบโจทย์ปลาสลิดออกมาได้น่าสนใจและ create สุดๆแล้วรสชาติจะออกมาเป็นอย่างไรเราไปชิมกันเลยครับ
เอาแล้วเอาแล้วนั่นน่ะ เออเสียงมาแล้ว
เริ่มละเริ่มละ
อุ้ยมันอร่อยแบบไม่คุ้นชินน่ะ
เหรอ อร่อยแบบไม่คุ้นชินเหรอ
ดีไม่ดี
มันมีความอมเปรี้ยวลิ้นจี่อ่ะ
ก็เริ่มฟูแล้วนี่ไง
มันเก๋ดีอ่ะ
ยำลิ้นจี่
เออมันมีมันมี texture texture ของลิ้นจี่แบบเออหวานหวานแบบแล้วอมเปรี้ยวนิดๆแบบ
เหมือนยำส้มโออย่างใช่ไหมเนาะ
ใช่
เฮ้ยอร่อยนะ
การพี่ว่าไม่เป็นไรแล้ว
ครับผม
แต่ดูทักษะเขาทำอาหารเป็นนะ
ดูกันเออ
แต่ไม่รู้ว่าเขาทำจานนี้หรือไม่ ถ้าเขาเป็นเชฟตัวจริงเขาทำเองเชฟตัวปลอมทีมงานทำให้ครับไปโต๊ะหมายเลขสามครับ เอาละครับเชฟกุ้งเหมือนกันนะครับนั่นก็คือปลา สลิดนะครับปลาสลิดนะฮะทำเมนูตามสั่งคือ
ต้ม กะทิปลาสลิดใส่ใบมะขามอ่อน จะชูให้ดูไง
น่าจะดีมาก
เหมือนต้มข่าอย่างนี้เหรอ
เออเหมือนต้มข่าไก่
คล้ายๆคล้ายๆกัน
มันก็คือต้มข่านั่นแหละใช่ไหมฮะ
แต่แต่ร้านเราอ่ะจะเรียกอย่างนี้แต่บางคนชอบเรียกต้มข่า
เมนูนี้อยู่ในประเภทต้มข่าหรือไม่ใช่ต้มข่า
ไม่ใช่ต้มกะทิ
แต่ของแม่ใส่ข่าไหม
ใส่
ถ้าใส่ข่าเราก็ต้องต้มข่า
ไม่เรียกเรียกเป็นต้มกะทิ
แม่แม่แม่พูดแค่นี้เรื่องของ
ร้าน
แม่เราพูดอยู่
ร้านอื่นจะเรียกเรื่องร้านอื่น
เป็นต้มกะทิไก่กะทิ
เปิดเกมมาดิเริ่มเกมนะ
ตอนนี้สมอง
เรียกว่าต้มไก่กะทิต้มกะทิเออ
ต้มเถอะค่ะ
ไม่เป็นไรหนูไม่ได้เลือกโต๊ะนี้
เอ้าพี่จะโชว์ต้มข่าไปเลยใช่ไหมโอเค
จะโชว์ต้มนี่แหละค่ะ
โอเคอ่ะรอตอนนี้ก็
แม่ไม่มีน้ำเปิดแบบไม่มีน้ำเหรอ
เพิ่งเปิดเดี๋ยวนี้เอง
อ๋อโอเค
เอออุ้ย
เนี่ยมีเสียงมีเสียง
ไม่งั้นมันจะมันจะช้า
เหมือนแม่รีบกลับเหรอเลยไหม
รีบอยู่
รีบ
รีบ
รถมารอ
เพราะว่ามานานแล้ว
เราไม่ต้องทุบหรอคะเราไปอย่างนี้เลยเนาะอ๋อเราเป็นเม็ดๆเลย
ไม่ทุบ
ไม่ทุบ
ใส่ไปเลยเดือดไม่เดือดใช่ไหม
ไม่ต้องรอเดือดเหรอ
ไม่ต้องจะไม่ต้องเดี๋ยวจะต้องคน พอเดือดแล้วเดี๋ยวใส่อย่างอื่น
อุ้ยหอมกะทิแล้วค่ะ
เอาเอาแม่เอาเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตก
ไหนไหน
แตกมันแล้วมันจะไม่ดีไง
อ่า
เพิ่มเก็บความรู้สักหน่อย
แต่ผมชอบนะการพี่กุ้งเนี่ยไม่โมโหไม่บอกทีมงานเลยว่าไม่อยากได้ตะหลิวอยากได้ทัพพีในการทำกับข้าวเอาตะหลิวมาทำงานพี่เขาก็ทำได้ด้วยนะ
เออ
เชฟอะไรใช้ตะหลิวคน
ทำได้หมดอ่ะทำได้หมด
เออ
ทอดยังได้ในหม้อเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ตะหลิวทอดแล้วใช้อะไร
คุณเป็นใครคุณเปิดตัวมาเลยดีกว่า
เชฟ
เชฟคุณเฉลยก็คือคุณคือศักดิ์สิทธิ์อร่อยใช่ไหม
แต่วัตถุดิบทั้งหมดมันเหมือนต้มข่าเลยนะแม่
มันไม่เรียกต้มข่า
ใกล้แล้ว
ไปกินที่อื่นแล้วกัน
กินที่อื่นแล้วกัน
ไม่ขายแล้วหรอไม่
ที่นี่ไม่เรียกต้มข่า
ที่นี่ไม่เรียกต้มข่า
ใส่ข่าเป็นไงพี่เจนนี่ใครกินได้กิน
แต่หนูไม่กิน
และจะเสียใจ
แม่บอกแล้วจะเสียใจ
ดึงความน่าเชื่อถือกลับมา
เวลาคนโทรมาสั่งไก่อะพี่
ไม่หอมแล้วเนี่ย
แล้วสั่งประมาณกี่โมงส่วนมากคนสั่ง
สั่งต้มต้มไก่เหรอหรือว่าไก่ย่างถ้าไก่ย่างต้องไปสั่งบ้านนู้น
อ่ะมา
เสร็จแล้วค่ะ
มาดูจากสไตล์การทำอาหารของเชฟกุ้งแล้วบอกเลยว่าปั่นป่วนและไม่เหมือนใครจริงๆส่วนรสชาติของปลาสลิดต้มกะทิใบมะขามอ่อนที่รังสรรค์จากวัตถุดิบโจทย์ปลาสลิดจะออกมาเป็นอย่างไรไปลองชิมกันเลยครับ
อร่อย
แลกกัน
กลิ่นที่กลิ่นที่ขึ้นมาไม่ใช่กลิ่นข่าใช่ไหมมันคือกลิ่นใบมะขามใช่ไหม
มันคือต้มข่าที่ใส่มะขามใบมะขาม
มันไม่ใช่ต้มข่า
มันมี
รสชาติแบบต้มข่า
ก็ข่าก็ข่าอยากข่าก็ข่าค่ะแต่ที่ร้านไม่เขียนไง
เออมันคือร้านไม่เขียนดึงกลับมา
ดึงกลับมา
ดึงกลับมา
โอเคใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้
ค่ะ
เชฟจริงทำเองเชฟปลอมทีมงานทำให้ครับขอบคุณครับเชฟ เอาละครับ ถึงเวลาเปลี่ยนโต๊ะจองรอบสุดท้ายจะกลับมาจองโต๊ะเดิมหรือว่าเปลี่ยนโต๊ะจองไปเลย
ค่ะ
คิดให้ดีถ้าพร้อมแล้วสิบวินาที จองโต๊ะครับ
โอ้โหบอกเลยว่าคาดเดาไม่ได้เลยจริงๆเพราะเชฟแต่ละคนก็ล้วนแต่มี skill ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแบบนี้เหล่านักชิมต้องตัดสินใจให้ดีๆเพราะการจองโต๊ะครั้งสุดท้ายนี้จะเป็นตัวชี้ชัดว่าจะได้เศร้าใจเพราะทานโต๊ะอีหรือจะได้ฟินไปกับเมนูโต๊ะอร่อยมาลุ้นกันว่าจะมีใครสลับโต๊ะในครั้งสุดท้ายนี้ไหมช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ